อิดปหลวง
เนี่ยอู้กันวันนี้นะ
ครับ
ขอยักนำกำ
ครับ
เนาะ
ครับ
เรื่องกองทุนเงินล้านอ่ะ
ครับ
เนี่ยยายประเด็นอ่ะตบปัดลบ้
โอ ย
มันแบบการค่ายเตือปหลวง
โอ้
ลุงเป็นมาอยู่นี่กันหมด
เนี่ยได้
นี่ก็มาหนังไหม
ก็นานไปช่วยหาประหลวงบ้านว่า
ไปเข้าหาปหลวงนี่ไง
โห
เฮ้ย
มาถามปู่ขวัญเนี่ย
นานซื้อโทรศัพท์ใหม่
อืม
เล่นเน็ตมาได้วันค่ำมาเดียวเนี่ยว่าจะถ่ายรูปจะยังเนี่ย
เป็นไง เน็ต เน็ต
มันเป็นได้เล่นไม่ได้
ก็มันมีสัญญาณกำแล้วอ่ะ
เออ
เอ
นั่น
อไหนดู
เออ
ต้องถามพ่อหลวงเขา
อัน อันนี้โทรศัพท์ใหม่มั้ง
ไม่ซื้อต่อบานี่
เออเป็นนานบัดได้
โอ้
มูลเนี่ยเปิ้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่เขาจะก็ อันนี้ไปซื้อแต่บามั้งก็
ซื้อต่อบา
แล้วบอกห้องขวนเปิ้นมาตัวเอง
เอาเนี่ยใดน่ะลุงแตกอะ
อันเนี้ย นี่นะเปิ้นมีขวัญโลก
เออปะนั้น
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โลก
ได้เอาขันเอาอย่างไปห้อเจิญเพิ่นมาก็
ว่า
โอ้
เจิญสัญญาณสัญญาณสัญญาณเน็ตมาสิ
นี่ไงเหรอ เจอสัญญาณเน็ตมา
เออเปิ้นมีขวัญโลก
นี่ใดน่ะ
โทรศัพท์อ่ะวันผู้กลัวจะต้องซ้อแป่งสตวงเนี่ยแป่งขวกมืออีก็ได้เนอะ
อืม
ไปคล้องขวัญที่ปะที่ร้านที่ตัวซื้อปะ
เข้า
เข้าใจก็
ลุง ใจลายกะ
น่ะเนี่ยฮะสัญญาณเป็นกระต้อนกระแตน่ะ
นะ มันก็ตื้นให้ปหลวงเนี่ยอ๋อ
โอ้เจื้อป้าหลวงกะ
อ๋อ
ป้าหลวงไปซื้อก็เตือนนี่ต้องเอาควักไปเจอขวัญเป็นมาตัว้เอง
โอ อันเล่นมาได้อี
โอ้ไปได้ยังไง
โอ้ตายละ
มันบอกเรื่องเป็น
ซื้อถึงสองหมื่นสามหมื่น
มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เล่นได้สักงัง
มาได้ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ได้เอาแป้งควักน่ะใส่เข้าใส่
เอาควักเห เขาตอกดอกไม้เข้าตัว
เออ
กล้วยตัว
เข้าจำจำห้องขวัญเป็นมาตัวเอง
เอออังอังก็ดีล่ามผูกไปส่งนะลูกอันน่ะ
เออ
ครับ
มันบอกเรื่อง
อันนานจะปีกละ
นานเนี่ย
รู้แล้วจะเป็นการกูไปแปลงสตวงแปลงควักแหมพอกูก็ว่ากูเซอะแล้วนะว่าหลวงเซอะแล้วกูก่อนนะโอ้ไปใจกล้า